เท
ตัวพี่โทนเนี่ยเขาอยากจะทำพระรุ่นยกฐานะเนี่ยก็แอบชื่นชมนะ
วะมนุสานัง ปิ พรหมานมุตตโม ปิโยนาคาสุวรรณังปินินทริยังนามา มิหังอิติปารมิตาติงสา อิติสัพพัญญูมังคสา อิติโพธิมนุปัสโส โตจัตเตนะ อาริยังตถาคโต
จัดพิธีหน้าพระพุทโธพระชินราชจอมมุนีเลยนะครับองค์นี้เป็นองค์ที่เรื่องชื่อความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับวันนี้อาจารย์รักษณ์จะมาบวงสรวงให้ด้วยนะครับแล้วก็มีพระเถระนั่งปก5รูปนะครับแล้วก็มีพระสวดมนต์ที่มาทำพิธี9รูปโอ้โหถือว่าขลังแล้วนะครับศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับ
พิธีเข้มขลังดีอยู่แล้ว
วัดสารนาถนะครับถูกสร้างโดยวัดสัมพันธวงศ์นะครับปรากฏว่าเจอกับข้อพิพาทสงครามอินโดจีนก็เลยต้องหยุด
พระพุทโธบรรจุ ยาเรือน
เป็นพิธีที่เข้มขลังมากครับ
ยกฐานะสร้างโดย โทนทองสุขแก่นและคณะศรัทธา อิตินะสัจวัตเทนะโสเทโหตุโนมังคลัง
พอเวลาพูดถึงคุณแม่ชีทีไรเราจะขนลุกทุกที
อายะสิทธิวดีสิทธิมโนสิทธิคุรุปชาอาจาริยะสิทธิคุณยาบุญเรือนโตบุญเติมประสิทธิพระพุทโธ บรรจุอาทิคุณย่าบุญเรือนอยู่ดกานะสร้างโดยคุณโทนทองสุขแก่น
สวัสดีครับก็วันนี้ผมมาเอาพระวัตถุมงคลนะครับรุ่นยกฐานะนะครับพระพุทโธนะครับที่ได้จัดสร้างนะครับวันนี้เป็นวาระแรกนะครับที่วัดสารนาถนะครับที่จังหวัดระยองนะครับดีมากเลยครับเป็นสิ่งที่เป็นมงคลมากครับ ทางพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดนะครับแล้วเจ้าคณะจังหวัดระยองนะท่านบอกว่าเอามาจัดกันข้างบนนี่เลยอยู่กันบนศาลาเลยบวงสรวงข้างบนศาลานี่เลยให้จัดพิธีหน้าพระพุทโธพระชินราชจอมมุนีเลยนะครับองค์นี้ถือว่าเป็นองค์ที่เลื่องชื่อความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับเราทำพิธีตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับแล้วก็มีต้นแบบทั้งหมดอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับเราก็ต้องบอกว่าวันนี้ผมไม่ได้บอกใครเลยนะวันนี้แต่ว่ามีพี่น้องประชาชนในเขตจังหวัดระยองที่เขาทราบข่าวนะโอ้ได้มากันเต็มไปหมดเลยเนี่ยข้างหน้าเต็มเลยเดี๋ยวผมก็จะเรียกขึ้นเชิญนั่งข้างบนกันนะครับขึ้นมา ร่วมพิธีกันนะครับโอ้ถือว่าสุดยอดมากครับแล้วก็ตรงนู้นก็จะมีรูปเหมือนคุณย่านะครับตั้งแต่สมัยแรกๆเลยที่คุณย่ามาทำที่นี่และท่านอธิษฐานบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับเสร็จแล้ววันวาระ2ผมจะไปที่วัดสัมพันธวงศ์แล้วก็วาระที่3เราจะไปที่วัดอาวุธนะครับวันนี้ครับก็ถือว่าเป็นมงคลพิธีมากนะครับวันนี้อาจารย์รักษณ์จะมาบวงสรวงให้ด้วยนะครับแล้วก็มีพระเถระนั่งปกนะครับทั้งหมด5รูปนะครับแล้วก็มีพระสวดมนต์ที่มาทำพิธี9รูปโอ้โหถือว่าขลังแล้วนะครับศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับโอเคครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะได้วัตถุมงคลที่ ผมตั้งใจสร้างมากๆนะครับแล้วก็เป็นวัตถุมงคลที่ท่านเอาไปใช้ไปบูชาแล้วนะครับจะเกิดสิ่งดีๆขึ้นในชีวิตนะครับเพราะเราตั้งใจทำจริงๆนะครับอันนี้เป็นพระพุทโธบรรจุอัฐิรุ่นยกฐานะถือว่าเป็นย้อนยุครุ่นแรกนะครับต้องบอกว่าตอนนี้เป็นกระแสจริงๆนะครับโอเคครับ
วะมนุสสานังปิโย พรหมานมุตตโม ปิโยนาคาสุปันนังปินินทริยังนามา มิหังทีคายุกามหาเตชามหาปัญญามหาภูคามหายสามหาลาภาปัญจวิสติพยัญจะวัตติงสาชนะวุติโรคันจะโสรสะอุปัตรายัญจะอัจยันติจะอันตรายัญจะพาหิระอันตรายัญจะวิระหิตวาโหตุยาวะชีวังภวิสติ
ต้องบอกเลยว่านี่เป็นครั้งแรกนะครับ การที่มาที่วัดนี้นะครับ รู้สึกว่า ใหญ่โตและที่สำคัญที่สุดนะ รู้สึกอึ้งมากได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับพระพุทโธคลังที่ประดิษฐานอยู่ท่านบน เขาบอกว่ามีองค์เดียวบนโลกนะฮะโอ้โหดู ทีมกล้องเขาเสิร์ชน่าดูเลย บอกว่าเป็นครั้งแรกรู้สึกว่าพิธีเข้มขลังดีอยู่แล้วนะครับในส่วนหนึ่งตัวพี่โทนเนี่ยเขาอยากจะทำพระรุ่นยกฐานะเนี่ยเขาต้องแอบชื่นชมนะเพราะว่าสิ่งที่พี่โทนทำเนี่ยพุทธาภิเษกคือ3วาระเนี่ยแล้วเป็นวาระที่แต่ละวัดเนี่ยมีความเชื่อมโยงกับคุณย่าบุญเรือนเป็นอย่างมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าแค่วาระแรกก็เข้มขลังแล้วและพระแจกของพี่โทนเขาไม่ได้ทำแบบธรรมดานะเป็นรูปหล่อคุณย่าบุญเรือนตรงบุญเติมด้วยรับรองได้ว่ายินดีกับคนที่ได้ด้วยนะครับ
วัดสารนาถนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถูกสร้างโดยทางวัดสัมพันธวงศ์นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทางสมเด็จรัชมังคลาจารย์นะครับท่านก็เหมือนมีดำริอยากจะสร้างวัดที่เป็นธรรมยุตในจังหวัดระยองนะครับซึ่งก็ทางคุณย่าเนี่ยก็มองเห็นว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีท่านก็เลยมาสร้างไว้ ซึ่งจริงๆในการสร้างครั้งแรกเนี่ยจะเป็นสร้างในปี 2484 นะครับแต่ปรากฏว่าเจอกับข้อพิพาทสงครามอินโดจีนก็เลยต้องหยุด แล้วก็มาถูกสร้างอีกทีในปี 2487 นะครับแล้วก็มาสร้างเสร็จในปี 2506 นะครับถึงมีการสมโภชพระอุโบสถนะครับผมเล่าอย่างนี้ดีกว่าเรามักจะรู้จักว่าตอนแรกรู้จักแต่พุทโธน้อยใช่ไหมครับพระพุทโธน้อยสร้างปี 94 แล้วรู้ไหมว่าพอมีพุทโธน้อยท่านก็สร้างพุทโธใหญ่พระพุทโธใหญ่นะครับ เป็นพระประธานในพระอุโบสถหลังนี้นะครับหล่อทั้งหมด2ครั้งครั้งแรกหล่อไม่สวยก็เลยหล่อใหม่ในปี 2495 พอหล่อเสร็จที่วัดสัมพันธวงศ์ท่านก็อัญเชิญมาไว้ที่เป็นพระประธานที่พระอุโบสถหลังนี้ที่วัดสารนาถหลังจากนั้นเนี่ยพอครั้งก็จะสร้างพุทโธกลางกับพุทโธคลังในปี 2499 ซึ่งพุทโธคลังที่สร้างเพียงแค่องค์เดียวเนี่ยจะอยู่ บนสุดเลยเป็นเจดีย์เนี่ยจะอยู่บนพระอุโบสถที่วัดสารนาถนะครับถือว่าที่เนี่ยมีอะไรแตกต่างเยอะมากเลยนะครับในของศักดิ์สิทธิ์ของคุณย่าเต็มไปหมดเลยแทบจะไม่ได้เคยขึ้นไปเลยนะผมจำได้ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยบูรณะในการที่ทำพระอุโบสถครั้งหนึ่งแต่นานแล้วครับก็เป็นการซ่อมการดามเหล็กอะไรเงี้ยครับซึ่งนานมาละ
เป็นพิธีที่รู้สึกว่าเข้มขลังมากครับ เพราะว่ามีเกจิคณาจารย์หลาย ๆ คนที่นับหน้าถือตาในสายของคนที่นับถือพระเครื่อง แล้วก็คนที่กล่าวว่าเป็นพุทธศาสนิกชนกันมากครับผม ข้างในเป็นรูปหล่อคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมนะครับ เป็นขนาดที่สามารถห้อยคอได้ครับผม ข้างล่างติดบรรจุที่คุณแม่ด้วยถือว่าดีมากๆครับ ได้มาจากตอนที่ไปเจอพี่โทน แล้วก็เหมือนว่าได้เป็นการได้ฟังมาจากทั้งเซียนดัง ๆ แล้วก็พระเกจิที่เขาพูดถึงคุณแม่บุญเรือนครับ ก็เลยได้เริ่มศึกษาคุณแม่บุญเรือน ประสบการณ์โดยตรงคือการขอเรื่องการงานครับ แบบว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่เครียดเรื่องการงานไม่สามารถแบบจัดการปัญหาเรื่องงานบางอย่างได้ครับ เลยขอคุณแม่ แล้วมันก็ได้เป็นอย่างที่หวังครับ แล้วก็เรื่องสุขภาพด้วย
พระเจ้าบุญเรือนตรงบุญเติมนี่คือผมมาอยู่ระยอง แล้วมันมีเหตุอะไรบังเอิญหลายเรื่อง พอมีความรู้สึกว่าอยากจะรู้จักคุณย่า ปรากฏว่าอยู่ๆก็ได้วัตถุมงคลของย่ามา เราก็เลยศรัทธาเราก็เลยสวดมนต์อะไรต่างๆ หาท่าน แล้วยิ่งมารู้ประวัติของย่านะย่าสามารถปฏิบัติธรรมได้บรรลุขั้นสูง ก็เลยทำให้เป็นแรงใจที่ว่าใจของเราของคนเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนอยู่ในสภาพไหน จะถือศีล5ศีล8ศีล10ศีล227 ก็สามารถปฏิบัติธรรมได้เหมือนกันเลยมองย่าท่านเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตนะครับ แล้วก็ยึดถือย่ามาตลอด โชว์เลย โชว์เลยครับ ต้องขอบคุณทางพี่โทนบางแค แล้วก็ทีมงานทุกท่านนะครับ เป็นอะไรที่ภูมิใจมากปลื้มมากเลย ได้รูปเหมือนของท่านลอยองค์อย่างเงี้ยดีใจมากๆเลย แล้วถ้าเป็นไปได้ถ้ามีโอกาสก็มาที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองเรา มากราบพระพุทโธคัง มากราบพระพุทโธใหญ่นะครับเรียนเชิญครับ
พอเวลาพูดถึงคุณแม่ชีทีไรเราจะขนลุกทุกที <laughs> คือที่รู้จักเนี่ยเพราะว่าแบบตอนนั้นน่ะคือ เคยแบบมีความทุกข์มากเลยเราก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วรู้สึกว่าแบบว่าตัวเองเหมือนคล้ายๆจะเป็นอัลไซเมอร์คือแบบความทุกข์มันมีเยอะแล้วความจำก็เลยแบบเหมือนจำอะไรไม่ค่อยได้ เราก็เลยพอดีแฟนก็เลย แบบพาไปไหว้พระ ค่ะ ก็ไปไหว้พระหลายๆที่ไหว้พระแก้วมรกตไหว้ ศาลหลักเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ มาที่วัดอาวุธ วัดอาวุธเนี่ยคือวัดสุดท้ายเลยจิตเราเป็นยังไงก็ไม่รู้คือแบบพอเข้าไปถึงปั๊บเนี่ยยังไม่ได้เข้าโบสถ์เลยคือไปที่ศาลาแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมก่อนเลยแล้วก็เลยแบบพอเห็นแม่ชีปุ๊บเนี่ยคือเนี่ยพอพูดถึงแม่ชีทีไรขนลุกตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้าเลยอะค่ะแล้วก็เลยแบบตั้งอธิษฐานจิตอะค่ะเราก็ขอพรกับท่านก็บอกว่าเรามีความทุกข์ใจมากแล้วก็แบบเหมือนจะจำอะไรไม่ค่อยจะได้ ไหว้ท่านเนี่ยนะคะเราก็น้ำตาไหลแล้วก็ คือกลับมาบ้านวันรุ่งขึ้นเราก็แบบเริ่มดีขึ้นก็ค่อยๆดีขึ้นจนปัจจุบันนี้ก็คือดีขึ้นเลยพอมาทราบข่าวว่า แบบ วันนั้นที่ไปวัดท่านเนี่ยนะคะแล้วก็ถาม คนที่แบบว่าเขาจะ มีห้องที่บูชาท่านเนี่ยนะคะเราก็บอกว่าอยากได้แบบรูปหล่อท่านอะไรอย่างเงี้ยมีไหม เขาก็บอกไม่มี <laughs> เขาบอกรูปหล่อของคุณแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมก็ไม่มีเพราะว่าทำตั้งนานแล้วแล้วก็เขาก็หมดไปแล้ว เราก็เลยมีความรู้สึกเราอยากไปได้ท่านไปบูชาเนาะ
มางานนี้ได้แล้ว
ได้ค่ะดีใจมากค่ะพี่ก็ไม่คิดว่าจะได้นะคะเพราะว่าพอรู้ว่ามีพิธีของคุณแม่ชีบุญเรือนก็เลยมาเลยจากกรุงเทพก็บอกแฟนบอกมาเลยแต่ก็ไม่คิดว่าจะได้อะไรกลับไป
ใครไม่มีรุ่นนี้พลาดแล้วนะ